สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดสระแก้วของเรากันนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ค่ะ จังหวัดสระแก้วของเรานะคะ นี่คือแผนที่ประเทศไทยเด็กๆสังเกตที่สีแดงนะคะ นี่คือเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดสระแก้วของเรานะคะ จังหวัดสระแก้วของเรานะคะ อยู่ทางภาคตะวันออก มีพื้นที่ติดอยู่กับประเทศกัมพูชานะคะ เป็นลักษณะภูมิประเทศที่เป็นจังหวัดชายแดนนะคะ เราไปดูลักษณะภูมิประเทศกันนะคะ จังหวัดสระแก้วของเรามีภูมิประเทศลักษณะที่เป็นภูเขาค่ะ ลักษณะต่อมาก็คือมีน้ำตกด้วย ลักษณะต่อมาก็คือเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะคะ รวมทั้งนะคะ มีพื้นที่โล่งกว้างสำหรับทำไร่ทำนานะคะ ครูนิดมีเพลงจังหวัดสระแก้วให้เด็กๆฟัง
สุด ชายแดนแผ่นดินของเรา
นะคะ
ทุ่งนาป่าเขาสดเขียวขจี หลากแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวีณที่แห่งนี้บ้านเกิดเมืองนอนคลองหาดโคกสูง วังสมบูรณ์วัฒนานคร บ้านของเราที่ได้ซบนอน ฟูกหมอนไอดินกลิ่นฟ้า ประติมากรรมธรรมชาติ แหล่งปราสาทชาติของโบราณ สมรภูมิทหารหาร เมื่อวันวานที่ตาพระยา วังน้ำเย็นเป็นแหล่งโคนม ท่องเที่ยวชมภูเขาถ้ำผา ธรรมชาติเลิศล้ำงามตา สระแก้วนานาข้าวปลาอาหาร ชายแดนเบื้องบูรพา แหล่งการค้าของไทยขแมรโบราณสถานเก่าแก่ แผ่นดินแม่ ที่เราเกิดกาย สระแก้วสะขวัญเรายังผูกพัน ไม่เคยจางหายอารยธรรม ที่มีมากมายหล่อรวมกันไว้ บนแผ่นดินนี้ เที่ยวปราสาทสะดกกกทม แล้วไปชมถ้ำเขาฉกรรจ์ ย้อนกลับมาที่เมืองอารัญ หลากสีสันตลาดโรงเกลือ น้ำตก ที่ปางสีดา พี่เสื้อไม้ป่าทารางามเหลือ เราอยู่ร่วมกันจุนเจือ ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลนานมา
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปนะคะ จังหวัดสระแก้ว เรียนรู้ชื่อของจังหวัด แล้วก็ลักษณะภูมิประเทศไปแล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้จังหวัดสระแก้วเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี้จบแค่นี้เอาไว้ให้เด็กๆติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ